สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมนะครับคนเดิมเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาดอมแอป TikTok นะครับที่หลามสามอย่างนะครับที่จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ถ้าไม่ว่าอะไรก็อย่าลืมฝากกดไลค์จะได้มีกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ ถ้าไม่ว่าอะไรก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปในแอป TikTok นะครับ ไม่ต้องรอให้ความเสียเวลานะครับ อ่ะเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนั้นนะครับผม อ่ะ มีอะไรส่งมามั่ง นั่นไงส่งมาแล้ว What the fuck โอ้โห น่าจะใช่นะผม อะไรวะ เฮ้ย ไอคนนั้น ไอเหมือนสองฝั่งว่ะ What the fuck อยู่โอ้ส่งมามาส่งมา มีคนชอบ ถูกใจวิดีโอของคุณ เท่จัดใช้ได้ อันนี้ครับ การลงติดตามแล้วก็ 54แล้วครับผู้ติดตามแล้วก็ 105 เช่นเคยนะครับ แล้วก็ถูกใจแล้วก็1อ๋อไม่ใช่ 811 นะครับผม ก็ถ้าเก็บวิดีโอปุ๊บ อะไรก็ส่งมาทุกทีเลยนะสองฝั่งเนี่ย อาจจะเหมือนกันนะผม มันคนเดียวกันนะผม น่าจะใช่นะครับ เฮ้อรอนี่นะครับที่เดี๋ยวเคยเล่นขอเคยเล่นเกมวัตถุมาแบบนะครับ เพราะว่าวันนี้เราไม่ว่างจริงๆนะผมเรายุ่งมากที่ได้อัดคลิปนะผม อ่ะเดี๋ยวเคยเข้ามาในแอป Happy Sheep นะผมไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรก็ไม่ต้องรอให้ความเสียเวลานะครับ easy มากนะครับผม นี่แน่เก็บวิดีโอปุ๊บจะให้ทุกคนได้ดูนะผมสังเหตุเพราะว่ามันไปเร็วนะผมที่ไม่เห็นออกไปไหนที่สุดนะผม ก็อย่าลืม24ครั้งในกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์ช่องผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทุกคนด้วยนะครับผมนะครับผมจะได้ตื่นเต้นนะครับผม easy มากนะครับคุณผู้ชมเฮ้ย easy เออใช่ครับผม น่าจะใช่นะครับ แล้วก็อยากจะดูพวกรถกระบะหลายสีแล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับ ย้อนไปดูได้นะครับผมในช่องผมนะครับ แล้วก็รถสปอร์ตนะครับ มีด้วยนะครับ easy มากนะคุณผู้ชม เออ ไม่น่าจะโมนะเว้ย ถ้ามันโมมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เอ้ย easy นะครับผมเฮ้ยครับ ถ้าใครชอบดีก็อย่าลืมฝากกดไลค์จะได้มีกำลังใจทุกคนด้วยนะครับผม ขอสลับคลิปนี้ก็เจอคลิปต่อไปในแอป TikTok ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ